พะโล้ของเราเสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ พะโล้ไข่ใส่ทั้งเนื้อหมูแล้วก็หมูสามชั้นค่ะทุกคน สีสันน่าทานมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาทำไข่พะโล้ใส่หมูค่ะทุกคน อันนี้หมูสามชั้นแล้วก็เนื้อหมักไว้ค่ะทุกคน อันนี้ผงพะโล้ค่ะ ใส่ลงไป หัวไชเท้าค่ะทุกคน เนื้อหมูที่เราหมักเครื่องปรุงไว้แล้วค่ะทุกคน มีทั้งเนื้อหมูสามชั้นแล้วก็เนื้อหมูค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน พะโล้ไข่ใส่หมูค่ะ มีทั้งเนื้อหมูแล้วก็หมูสามชั้นค่ะทุกคน กลิ่นหอมเครื่องพะโล้มากค่ะ นี่ทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วค่ะทุกคน ใส่ซอสปรุงรสลงไป นี่ค่ะ เดือดแล้วค่ะทุกคน เนี่ย เคี่ยวค่ะทุกคน เคี่ยวให้ทุกอย่างเข้ากัน นี่ค่ะทุกคน อันนี้เคี่ยวนะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่ที่ต้มไว้ ไข่พะโล้ใส่หมูสามชั้น เนื้อหมูสามชั้น แล้วก็หัวไชเท้า นี่ เดี๋ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆ ทุกคน นี่ค่ะทุกคน ไข่พะโล้ของเรา เคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะทุกคน น่าทานมากค่ะ เนี่ย เน้นเนื้อหมูค่ะทุกคน ไม่ได้เน้นไข่ เนี่ย ไข่สี่ฟอง นี่ค่ะ เนื้อหมู หมูสามชั้นค่ะ